สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง คลิปนี้อยู่กับแปลงหญ้ากินีมอมบาซา เบิ่งค่ะพี่น้อง เขียว เอิ้นว่าหยังล่ะ สูงน่าจะประมาณเกือบๆ 70-80 เซนนะคะ เขียวงามเลย อันนี้ก็คือเฮาใส่ปุ๋ยคอกนะคะ วิธีการบำรุงดูแล ถ้าจะให้แปลงหญ้าของเฮางาม หญ้ากินีมอมบาซานะคะ ซึ่งเฮาปลูกบนที่ดอนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกบนที่ดอนนี่ก็คือหลังจากที่เฮาตัดแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 นะคะ สำหรับหญ้าแปลงนี้นะคะ ถ้าจะให้มันงามก็คือเฮาก็หลังจากที่เฮาตัดแล้วนะคะ ประมาณ 3 มื้อถึง 5 มื้อนะคะ พี่น้อง เฮาก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ โดยปุ๋ยคอกที่เฮาใส่ก็จะมีขี้ไก่แกบก็ได้นะคะ หรือว่าผู้ใดมีขี้งัว เฮาเลี้ยงงัวก็ใส่ขี้งัวนะคะ พี่น้อง 3 ถึง 5 มื้อเนี่ยหลังตัด เพื่อหยัง ก็เพื่อที่จะให้เพิ่นฟ้าวป่งยอด 3 มื้อนี่ก็คือเพิ่นก็เริ่มป่งแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าประเภทพวกต้นกล้วยพวกหญ้าเนี่ยมันจะป่งเร็วนะคะพี่น้อง เฮาฟ้าวใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้เพิ่นแตกกอเร็ว แล้วก็มันจะคุมหญ้าธรรมชาติได้ เนี่ยเห็นบ่คะ แปลงนี่เป็นแปลงหญ้าที่เฮาหว่านนะคะ พี่น้อง เป็นแปลงหญ้าที่เฮาหว่าน จะสังเกตเบิ่งเนี่ย แนมไปนี่คือแทบจะบ่เห็นหญ้าธรรมชาติเลย พวกประเภทหญ้าดอก พื้นที่เก่าของเฮาก็คือจะเป็นเฮาปลูกมันสำปะหลัง เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะดินที่จะเริ่มเสื่อมโทรมแล้วนะคะ ปลูกมันสำปะหลังมาเป็น 10 ปีนะคะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ เริ่มค่ำคล้อยแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มที่จะมืดแล้วเนาะ ก็พามาเบิ่งแปลงหญ้างามๆนะคะ หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เฮาก็จะเริ่มมาใส่ในส่วนของปุ๋ยเคมี ซึ่งเฮาเลือกใส่ปุ๋ยสูตร 15 กับปุ๋ยยูเรียนะคะพี่น้อง สูตร หรือว่าเฮาเอิ้นว่าสูตรเสมอนั่นแหละค่ะ กับปุ๋ยยูเรียเนาะ ในอัตราส่วนปุ๋ยยูเรีย 2 ส่วน แล้วก็ปุ๋ยสูตร 15 ส่วนหนึ่งนะคะพี่น้อง เฮาก็มาหว่านอีกทีหนึ่ง ปุ๋ยสูตร 15 นี่คือมันจะเร่งการแตกกอ กอใหญ่นะคะ ลำต้น ส่วนปุ๋ยยูเรียนี่คือจะเพิ่มความยาวนะคะพี่น้อง เพิ่มความยาวเนาะ แล้วก็วิธีการใส่ปุ๋ย ถ้าจะจัดสรรให้มันพอดีกับการกินของงัวเฮานะก็ง่ายๆเลยค่ะพี่น้องนะ ก็คือเฮาก็จะเบิ่งเนาะ ว่าช่วงใดที่งัวเฮานี่กินแล้วหญ้ามันป่งบ่ทัน เฮาก็จะเร่งการใส่ปุ๋ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าช่วงใดที่หญ้าเฮาหลาย เฮาอาจจะตัดบ่ทันนะคะพี่น้อง อาจจะตัดบ่ทัน เฮาก็อาจจะ อาจจะใส่แค่ปุ๋ยคอกก่อนก็ได้นะคะ ส่วนปุ๋ยเคมีเฮาก็จั่งมาเร่งในช่วงที่ตัดใกล้จะถึงว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง เพื่อหยังก็เพื่อบ่ให้หญ้าเฮานี่แก่จนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้างัวเฮากินบ่ทันนี่คือหญ้าเฮางามแล้ว พอมันงามแล้วเฮาตัดบ่ทันแล้วมันจะแก่นะคะ งัวเฮาก็จะกิน ก็กินอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เวลาเฮาตัดเฮาก็ตัดค่อนข้างที่จะยาก เนื่องจากว่ามันยาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็พอตัดได้อยู่ ถ้าส่ำ 70-80 เซนนี่ก็ถือว่าพอดีพอดีนะคะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งลักษณะนี่แปลงนี่ก็ถือว่ายอดใบเพิ่นยังอ่อนอยู่นะคะพี่น้อง ถ้าเอาไปให้งัวช่วงนี้ก็คือ ถ้ายอดเพิ่นอ่อนๆ เพิ่นก็อาจจะมีอาการถ่ายเหลวได้นะคะพี่น้อง ก็ให้เพิ่นแก่กว่านี้ก่อนจักหน่อยนะคะ ก็น่าจะเหมาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกแถวหนึ่งเนาะ พุ้นละค่ะพี่น้อง ไปสุดต้นปาล์มนะคะ แถวนี้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งกลับหลังนะคะ ในแปลงเดียวกันนี่นะคะ เนี่ยเห็นบ่ พุ้น สุดพุ้นคือกันค่ะพี่น้อง สุดพุ้นคือกันเนาะ ก็เริ่มที่จะ ตอนนี้ก็คือหญ้างามทันงัวแล้วนะคะ งัวได้กินเต็มอิ่มนะคะ ช่วงกลางเว็นก็คือเฮาก็มาปล่อยไฮ่นากับปล่อยสวนปาล์มนะคะ ให้เพิ่นได้ออกกำลังกายแหน่ ถึงแม้ว่าหญ้าธรรมชาติจะบ่ค่อยมี แต่ว่าก็ให้เพิ่นมาย่างนะคะพี่น้อง ให้เพิ่นมาย่างออกกำลังกาย ให้แทะเล็มเนาะ เพื่อที่งัวเฮาจะบ่ได้เครียดนะคะ เนื่องจากว่ามีงัวน้อย งัวน้อย โดยเฉพาะงัวน้อยนี่แฮ่งฮุ่นอยากจะออกแล้วค่ะพี่น้อง อยากจะออกจากคอกแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยนะคะ กะยามมื้อแลงมาเฮากะเอาหญ้าให้เพิ่นนะคะ ยามมื้อเช้ากะ คือหญ้านี่เฮาตัดรอบเดียว คือรอบยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ตัดรอบยามมื้อแลง แล้วเฮาก็เอาเผื่อไว้ยามมื้อเช้านำ คือยามมื้อเช้านี่เฮาให้ฟางแล้ว เฮาให้อาหารลดต้นทุนนี่เฮาเฮ็ด บ่ว่าจะเป็นเปลือกกล้วยผสมกับในส่วนของรำนะคะพี่น้อง กินอาหารลดต้นทุนแล้ว เฮาก็ให้หญ้าเพิ่นอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเอามาปล่อยแปลง ก็เป็นวัฏจักรแบบนี้นะคะ ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ แต่ว่าบางทีถ้าสมมุติว่ามื้อนี้อาจจะกลับมาค่ำ เฮามาตัดหญ้าในส่วนของแปลงนี้บ่ทัน เฮาก็อาจจะตัดหญ้าแพงโกลาที่อยู่หน้าคอกนั่นแหละค่ะพี่น้อง ซึ่งมันสามารถที่จะมีไฟส่องสว่างนะ ไฟคอกงัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สามารถที่จะตัดได้นะคะ ในส่วนของบริเวณหน้าคอก ในส่วนของหญ้าแพงโกลา เฮาก็บำรุงดูแลดีๆนะคะ ซึ่งแปลงหญ้าอาจจะแปลงบ่ใหญ่ แต่ว่าเฮาก็ ถ้าเฮาดูแลจัดการเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำดีๆนี่ ก็คือหญ้าเฮาก็ทันต่อความต้องการของงัวได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เทคนิคดีๆ ที่อยากมานำมาเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับคนเลี้ยงงัวที่ปลูกหญ้านำนะคะ กะสำหรับหญ้ากินีมอมบาซานี่ถือว่าตอบโจทย์สำหรับเฮา คนอาจจะบ่ค่อยมีเวลานำนะคะ พี่น้อง กะใช้วิธีการจัดการนั่นก็คือใช้เครื่องตัดหญ้าตัด แล้วกะบางทีกะคนเกี่ยว ถ้ามีเวลากะเกี่ยว การเกี่ยวกับการตัดหญ้านี่ก็สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่นว่าใช้เครื่องตัดหญ้าก็แนะนำว่าให้คมใบมีดนะ ให้มันคมๆ นะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราตัดแล้ว ถ้าเกิดมันมีการช้ำนี่ มันจะบ่ค่อยแตกกอนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกี่ยว ใส่เคียวเกี่ยวนี่ คือมันจะแตกกอดีกว่าเราใส่เครื่องนะคะ ถ้าใส่เครื่องตัดหญ้า คือถ้าใบมีดเราบ่คม มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหญ้าเราจะตาย หญ้าเราจะบ่ค่อยแตกกอ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มืดเข้ามืดเข้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับเรื่องการพามาเบิ่งแปลงหญ้ากินีมอมบาซานะคะ การบำรุงดูแลนะคะ พี่น้องก็ลองไปปรับใช้เบิ่งกับแปลงหญ้าของเจ้าของนะคะ ถ้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรี ฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ